เดี๋ยวเรามาส่อง มะละกอกัน รอบนี้คือวันที่หนึ่งมิถุนาเรา ปลูกไว้เป็นแถวเลยต้นเล็กๆเป็นต้นกล้า นะฮะ พี่แตงมาตักหมก <laughs> ตักเสื้อได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ ฉีดยาเบือปู ไว้แล้ว อืม น่าจะอาการดีขึ้นหลังจากที่เขาแบบใบหงิกอะ ใบหงิกเลยนะ อืม นี่ฮะ เราปลูกไว้ทุกซอกทุกซอยทุกมุมตามชายป่า ชายต้นยาง เห็นไหมฮะ อืมแล้วก็ใบหยิก <laughs> แล้วก็มีฟัก ปลูกฟักไว้ด้วย มะละกอต้นเล็กๆเดินสายทับนะลูกนะ เดี๋ยวน่าจะโตแหละ เพราะย่านนี้ฟักมะละกอเขาโตดี ฟัก มะละกอเป็นแถว ดูต้นนี้ จะรอดไหมนะ ต้นที่อยู่กับตอตรงนี้